ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE นะครับวันนี้เราอยู่อินทนินนะครับ
สวัสดีครับ
ปั๊มบางจากดอนตูมนครปฐม
บังเหย
ที่เดิมที่เดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แวะมาทักทายได้ วันนี้เราจะมาชวนนะครับพูดคุยนะครับกับพี่หมอเป้ของเรานั่นแหละนะครับ ในเรื่อง
โซเล
ยางรถยนต์นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันเนาะ ว่าโลดพี่หมอนะครับ
เราเนื่องจากเมื่อเช้านะฮะมันมีเรื่องสืบเนื่อง ผมบริจาคยางบิกกี้ทอมสัน
อ่าอ่า
AT ดีแกน 38 นะครับซึ่งผมใช้มาประมาณ2ปีครึ่งเลขกิโลเมตรประมาณ
ครับ
55,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับส่วนตัวผมมองว่าผมใช้มาเนี่ยเนื่องจากขับทุกวันก็จะรู้ว่ามันเริ่มแข็งขึ้นแล้วก็สภาพดอกยางเริ่มแตกลายงาแต่จริงๆยังใช้ได้อยู่ระยะเพราะตัวนี้เนี่ยถ้าตามเว็บไซต์เมืองนอกของยางตัวนี้รุ่นนี้เนี่ยเคลมว่าใช้ได้ประมาณ
อ่า ครับ ครับ
60,000 ไมล์
ครับ
60,000 ไมล์ก็ประมาณ 96,000 กิโลเมตรนะครับ
รวมๆแสนไปเลย
แต่ผมเป็นพวกทีหนัก
ครับ
ค่อนข้างเค้นสมรรถนะผมมองว่าส่วนใหญ่ผมใช้2ปี 50,000 โลฮะเปลี่ยนอยากลองมิชลิน LTX Force ดูก็ไม่มีอะไรฮะลองอยากลอง
ครับ
ก็เลยในเมื่อยางเก่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็นะฮะ ผ่องถ่ายให้ไปทำประโยชน์กับรถประจำช่องนะครับก็คือไททันส้มนะครับเพราะยางมันก็ขนาดเท่ากันคือ
อ่าครับ
265 6 48 เท่ากันก็ใช้กันได้ที่งงก็คือพอเปลี่ยนคันกลับมันดันกลับนุ่มขึ้นมาซะงั้น
อ่าใช่ สบายเลย อ่า
วันนี้เลยอยากชวนคุยเล่นๆนะครับนะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับทางด้าน automobile หรือ automotive นานและมีแต่คลิปไปเที่ยวกันนะครับคลิปโซเลกัน
อ่า ครับ
คือเคยทำคลิปตอนนั้นเป็นดีช้างดอยแม็กที่เชียงรายเนาะที่บิ๊กซีเชียงรายที่แอคที่บิ๊กซีเชียงรายนะครับนั่นก็ 2ปีกว่าได้แล้วนะครับคลิปนั้นก็เกินแสนวิวไปเยอะเหมือนกันวันนี้อยากมาชวนคุณเล่นๆครับว่าถ้าท่านพูดถึงเรื่องยางเนี่ยท่านนึกถึงอะไรเลือกยังไงอะไรยังไงคร่าวๆในแง่ของ
อืมใช่ ครับ
user นะครับนะ
ครับ
ผมขอเน้นไปที่ยางรถกระบะกับ PPV เนาะซึ่งมันจะมียาง3ประเภทเป็นหลักคือยาง
ครับ
HT HT คือ Highway Terrain ยาง AT AT คือ All Terrain แล้วก็ยาง MT หรือ Mud Terrain นะครับ Highway Terrain HT ก็ชัดเจนนะฮะเน้นวิ่งทางลาดยางทางคอนกรีตทาง
อ่าเป็นหลัก
On Road เป็นหลัก
ครับ
All Terrain All ก็คือทุกสภาพถนนในที่นี้ก็คือได้ทั้ง On ทั้ง Off แต่มันจะไม่เด่นทั้งสองทางแต่มันไปได้ทั้งสองทางส่วนทางวิบากจริงๆคือ
พอกระเทินครับ
Mud MT Mud คือโคลนนะฮะเอาไว้ลุยพวกบั้งหยาบๆใหญ่ๆตะกุยสนุกสนุกแต่พอวิ่งทาง
เสียงดัง
on road มันก็ไม่ค่อยจับมันก็ลื่นมันก็ไม่เกาะ
ๆครับ แล้วมันก็แหกปากแหกปากตลอดทาง
ได้อย่างเสีย ได้อย่างเสียอย่างนะครับนะทีนี้อยากนำเรียนว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถสไตล์กระบะกับ
ครับ
PPV เนี่ยหลายคนชอบยาง AT เพราะเห็นว่ามันหล่อ
อืม
มันเท่มันมีตัวหนังสือ
บึกบึน
ขาวๆหล่อๆอยู่ที่แก้มยางดอกยางมันดูเป็นบ้างๆใหญ่ๆดูลุยๆไหลยางมันดูแบบดูบึกบึนดูมีขอบดูมีมิติขึ้นมาเนี่ย
อ่าใช่ ครับ
มันน่าใช้แต่จริงๆอยากฝากนิดนึงว่าท่านต้องดูการใช้งานของท่านเป็นหลักนะครับนะว่าจริงๆแล้วท่านใส่มาเอาเท่เอาหล่อหรือท่านเอามาใช้งานจริงๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าชีวิตอยู่เป็นทางเรียบทางลาดยางทาง
อืม ใช่ ครับ
on road เป็นหลักแทบจะไม่ไปลุยไหนเลยในยาง Highway Terrain ยังไงก็เหมาะกับท่านที่สุดเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะวิ่งฉิวประหยัดน้ำมันนะครับนะแล้วก็รองรับความเร็วที่สูงนะครับการจิกโค้งระยะเบรกการรีดน้ำบนถนนเปียก
ครับ อ่ามันจะทำได้ดี
พวกนี้ Highway Terrain เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับสิ่งนี้แต่พอเป็นอย่างนี้ปั๊บถ้าท่านเกิดอยากเที่ยวทางดิน ทางออฟโรดทางที่มันวิบากหน่อย จบการไฮเวย์ไม่ใช่ไปไม่ได้ แต่ท่านกำลังใช้ผิดประเภท โดยเฉพาะท่านเจอทางหนักๆโคลนลื่นๆเนี่ย
ใช่
highway terrain มันก็ตะกุยไม่ออกจิกไม่ออก หรือไหล่หรือแก้มมันไม่ค่อยแข็งแรงพอเสี่ยงต่อการที่จะบาดเจ็บจากหินลอยหินคมหรือร่องหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ย AT กับ MT มันก็จะได้เปรียบขึ้นมา
ต่างกัน
ทีนี้ AT เนี่ยจริง ๆ แล้วชื่อก็บอกว่า all ไปได้ทั้ง on ทั้ง off road ได้ทั้งทางลาดยางทางคอนกรีตทางดินทางวิบากในระดับหนึ่งแต่ไม่วิบากมาก
อือฮึใช่ครับ
ทีนี้ความที่มันบางคนก็เรียกเหมือนยางกระเทย ยางสะเทินน้ำสะเทินบกยางภาษาแพทย์เรียก
อ่าเลยบอก
hermaphrodite hermaphrodite คือเหมือนมีสองเพศ อันนั้นศัพท์ชีวะนะฮะศัพท์แพทย์แต่ถ้าทางนี้ all terrain ก็คือดินก็ได้ลาดยางก็ดี แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ดีเด่นทั้งสองด้าน แน่นอนเพลงอัศนีวสันต์ได้อย่างเสียอย่างคือถ้ามันดีออฟโรดเนี่ย on road มันก็ไม่เท่าไหร่
ต้องตอบลงอ่า
ถ้ามันดี on road มากๆ off road ก็ไม่เท่าไหร่ เกิดเป็นยางตัวนี้ขึ้นมาคือคำว่า all เนี่ยมันไปได้หมด แต่มันจะไม่เด่นสักด้าน เช่น บางคนก็อย่าไปเข้าใจผิดว่าใส่เป็นยาง AT มาคุณมาซิ่งบนทางเรียบ มันผิดวัตถุประสงค์นะครับนะท่าน
น่ากลัวมาก เห็นดิ้นดิ้นยกล้อกันเยอะแยะเลยใช่
เจอฝนตกถนนเปียกยาง AT ม้วนกันหลายคัน ไม่ได้บอกว่า AT ต้องม้วนทุกคัน มันมีหลายปัจจัยเหลือเกินสภาพความสมบูรณ์ช่วงล่าง
ใช่ใช่ใช่
การใช้ความเร็วที่เหมาะสม ความมีทักษะประสบการณ์ของคนขับ
อืม
การใช้ความเร็วอะไรพวกนี้มีผลหมด แต่ถ้าเราพูดถึงยาง pure ๆเนี่ยท่านไปดูได้ performance ของยางเวลาเขาดูในสมรรถนะการควบคุมบนทางแห้งทางเปียกทางอะไรเนี่ย ถ้าทางลาดยาง HT ก็มาเด่น แต่ถ้าทางดินแน่นอน HT ก็เป็นรอง AT จะเด่นขึ้นมา
ใช่
MT อาจจะเด่นสุดนะครับนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าการใช้งานที่ค่อนข้างอเนกประสงค์และครอบคลุมเนี่ย AT ได้เปรียบ แต่โปรดพึงสังวรด้วยว่ามันไม่ใช่ยางเอามาซิ่งบนทางไฮเวย์
ใช่
มันได้ในระดับหนึ่งท่านดูด้วย
ใช่ระมัดระวังด้วย
Speed Limit จะเป็น S 180 T 190 หรือ H 210 Highway Terrain ดีๆ ถึง V ถึง W 240 270 ส่วน mud อันหลังสุดอันนี้ผมไม่มีประสบการณ์เลยแต่สำหรับพวกลุยหนักๆก็ต้องเป็น
อืม
mud เกิน mud ก็อาจจะมีตะขาบหรือจะเป็นโซ่พันล้อหรือเป็นอะไรก็ท่านก็ไปพิจารณาดูผมมองว่าอันนั้นเป็นลุยจริงๆ
เป็นรถแมคโครไปเลย
และคุณอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดอยและแทบไม่ได้วิ่งลาดยางอันนั้นก็ต้องว่า mud เพราะว่าเหนือ all terrain ในทางวิบากก็ต้องเป็น mud terrain หรือ MT นะครับทีนี้วันนี้หลายคนก็ถาม อันนี้เป็นคลิปสั้นๆพอให้หายคิดถึงกัน
ครับที่จริง
หลายคนก็ถามว่าเนี่ยอย่างยางถามพี่แว่นเยอะเลยว่าเฮ้ยมันยังไง Mickey Thompson แล้วมันดีไม่ดียังไงแต่ก็ LTF Force อะไรยังไง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ส่วนตัวใช้มาน่าจะ 3-4 ยี่ห้อแล้วนะครับในเรื่องยาง AT จริงๆผมก็สิงทางเรียบ แต่ตั้งแต่ช่วงหลังเริ่มพิศวาสอยากเที่ยวอุทยานอยากเที่ยวป่าบ้างแต่ผมก็ไม่ใช่ขาลุยออฟโรดจ๋าไม่ใช่กูรูไม่ใช่เซียนไม่ใช่สายออฟโรดนะครับแค่ว่าบางทีอยากสัมผัสธรรมชาติบ้างในระดับ
ครับ อ่า ครับ
4x4 standard โรงงานเนี่ยการเปลี่ยนแค่ยาง
อืม ใช่ครับ
AT เนี่ยมันก็ชัดเจนเลย สมมติท่านมียาง HT ดีๆสักคู่ หรือถึงขั้นเป็น HP หรือ Highway Performance หรือก็คือซิ่งกว่า HT อีกเป็นดอก
อืม
Asymmetry หรือเป็นยางซิ่งอะว่างั้นเถอะ วันดีคืนนี้คือขับบนถนนหลวงบนถนนลาดยางมันก็ดี ฝนตกก็มั่นใจรีดน้ำดีจิกเกาะโค้งดีระยะเบรกดี วันดีคืนดีอยากไปนอนอุทยานที่ไหนไม่รู้แหละ จอดอยู่ที่ทำการอุทยานมันก็เป็นทางดิน
ฝนตก
มันอาจจะเป็นดินจะเหนียวหนังหมูหนังหมาหนังกาหนังไก่หรือหนังอะไรก็ช่างนะ
ครับ อ่า
โศกทั้งคืนตื่นเช้าขึ้นมาที่จอดอยู่กลางลานดินเละไปหมด
เรียบร้อย
HT จะเริ่มบอกมันจะเริ่มบอกท่านว่าท่าน
อ่า เออเออ
ฉันไม่ว่าเออยังไงมัน grip มันให้การ handling มันให้
อ่า
traction ที่ดีในทางลาดยางเนี่ยในทางปูนเนี่ยแต่พอเจอทางดินลื่นๆปั๊บจบแล้วครับ HT ไม่ใช่ไปไม่ได้บอกเอ้ยคุณขับไม่เก่งอะไรยังไงผมกำลังพูดถึงปัจจัยด้านยางทีนี้แหละครับถ้าใครใส่
เรียบร้อย
AT ขึ้นไปเนี่ย
อืมก็จะ
เริ่มยิ้มฉันอาจจะออกได้แม้ขับ2ด้วยซ้ำแต่บางทีขับ4ดีๆเนี่ยเจอยางที่มันไปเจอสภาพพื้นผิวที่ไม่เหมาะกับยางตัวนั้นเนี่ยจบนะครับปั่นไม่ออกเครื่องแรงมหาศาลมี
สบาย อืม
traction มีอะไรแต่มีอะไร
ยิ่งกดยิ่งขุด
มีระบบขับสี่ดีๆแต่ยางมันไม่เอื้อนั่นก็คือมันไม่สามารถตะกุยโคลนออก มันจิกบนพื้นเหนียวลื่นไม่ได้หรือร่วนไม่ได้จบกันครับตรงนี้เนี่ยถ้าใส่ยาง AT มัน safe กว่าแต่ก็ต้องยอมรับ
อืม
AT มันลูกครึ่งลูกผีลูกคนคือ
ครับ
ให้ลุยก็ได้บ้าง ทางลาดใช้ความเร็วก็พอไหวแต่พอมันไม่สุดสักทางเนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าใส่ยาง AT แล้วไม่ได้ลุยเลยเนี่ยก็คือกำลังผิดวัตถุประสงค์มันก็ต้องมีลุยบ้างในระดับหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้แบบว่าเหมือนหลักการได้อย่างสี่อย่างคือได้ในสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในการลุยก็ยอมทอนสมรรถนะบนทางลาดยางทางลงไปบ้างนะครับนะผมเลยมองว่าตรงนี้ยาง
ใช่ อืม ทางลาดยาง
all terrain เนี่ยมันสำหรับการใช้ชีวิตของใช้ชีวิตพูดผิด สำหรับการเลือกซื้อรถสักคันถ้าซื้อกระบะ PPV ขับ4อันนี้พูดถึงขับ4เลยนะ
ครับ
แล้วมันก็ต้องอยากมีไปเที่ยวทางขับ4ใช่ไหมฮะทางดินทางอะไรอย่างนี้ยางที่มัน match กว่าคือยาง all terrain หรือยาง AT ครับแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกมันต้องรู้เรื่องสมรรถนะเรื่องข้อจำกัดของมันด้วยและที่สำคัญทีนี้ที่หลายคนก็ถามเราตัวไหนดีล่ะ
อืม
รักใครชอบใครท่านต้องตัดสินใจเองนะครับนะ
ก็ดูข้อมูล
ยาง AT เนี่ยถ้าถามผมเนี่ยมันก็มีหลักๆ2แบบคือเป็น AT แบบค่อนไปทาง mud ก็คือดอกบ้างใหญ่ๆหยาบๆหนาๆเน้นลุยเช่นพวก BF ปุ๊บหรือเป็นอะไรก็ว่าไปกับ AT ที่ค่อนมาทางดอกยังละเอียดคล้าย HT แต่ compound เนื้อยางหรือชั้นผ้าใบหรือการเสริมไหลหรือแก้มเนี่ย
มันหนามันแน่น
มันหนาขึ้นมันมีรายละเอียดขึ้นเพื่อให้ตะกุยในทางดินได้บ้างแล้วก็มันก็จะด้อยทาง on-road ลงไปหน่อย
อืม
พวกนี้ก็เช่นโยโกฮาม่ามิชลินอะไรพวกนี้นะฮะอย่างมิกกี้ทอมสันที่ผมใส่ก็ดียางนอกกระแสยาง Made in US ตอนนั้นได้มาลองในราคาที่ก็หามาได้ในเส้นหนึ่งประมาณขอบ18นะครับ25 60 265 60 18ตอนนั้นได้ประมาณจริงๆราคามัน7 ปลายถึง8ต้นต่อเส้นตอนนั้นได้มา6ปลายนะครับนะทีนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะก็ชอบแต่ว่าก็อยากเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนคือเวลาตัวเองจะไปวิจารณ์หรือให้ข้อมูลอะไร
ครับ
ลองใช้ก็ดีที่สุดเคยใช้โยโกฮาม่า G015 ฮะก็ดีฮะผมว่าก็ชอบนั่นเป็นยาง AT ที่รองรับความเร็วถึงตั้ง210หรือ H ดัชนี speed limit ตัว H แต่ในความเป็นจริงเกินแล้ว6ก็เริ่มแล้วมันเป็นยาง AT
อืม
AT HT ง่ายๆเลยฮะลองวิ่งความเร็วสูงถ้า HT นี่พลิ้วถ้า AT มันหนัก compound เนื้อยาง ชั้นผ้าใบอะไรพวกนี้เกิน105 106มันจะเริ่มเตือนท่านผ่านพวงมาลัยแล้วว่า
ควร ควรกลางเสียงด้วยครับ
นี่มันไม่ใช่ยางเอาไว้ซิ่งถ้าขับเองคุณจะรู้เองนะครับนะมันยี่ห้อเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวเหมือนชี้นำมันดีไม่ดีอะไรยังไงจงตัดสินใจเองเถอะแต่ผมว่ามันไม่มีอะไรแบบเหนือกว่ากันแบบอันนี้ดีแบบฟ้าอีกอันห่วยเป็นเหวหรืออะไรยังไงแต่อยากให้เน้นนิดนึงก็ไม่ว่าแต่ยาง
ใช่ อ่า ครับ
AT หรือ HT นะฮะเลือกซื้อยางดูเรื่องแบรนด์ดูเรื่องการรับประกันหรือเรื่องร้านที่เราไปเปลี่ยนอะไรดูการรับผิดชอบการ service อะไรไงตัวยางเองก็เคยทำคลิปแลกเปลี่ยนกันแล้วว่าท่านดูอะไรท่านได้ยางตัวหนึ่งดูซิว่าขนาดนะฮะขนาดหน้ายางแก้มนะฮะขนาดความกว้างเท่านั้นเท่านี้ต้อง
หลังการขายครับ อืม
match กับของเดิมติดรถถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้ดีขึ้นด้วยจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่แต่ทางที่ดีเอาเหมือนเดิมติดรถแต่สเปคสูงขึ้นได้เช่นท่านดูได้ค่า tread wear เป็นยังไงที่แก้มยาง
อืม
tread wear ยิ่งมากก็ใช้งานได้นานแต่อาจจะแข็งเร็วนะครับ
ครับ
tread wear น้อยก็หมดเร็วนุ่มอะไรอย่างนี้นะครับนะ traction อันนี้สำคัญการยึดเกาะ temperature นะครับถ้าทั้ง 3อันนี้นะ tread wear ก็ไม่มาก
ยก A ไปเลย ครับ
traction ก็ A temperature ก็ A โอ้ยเป๊ะ
เป๊ะ
โอเคเลยนะ speed limit เป็นไงต้องไม่ด้อยกว่าของเดิมของเดิม H 210 ถ้ามาใหม่เป็น T 190 ก็ได้แต่ถ้าเป็น S 180 ก็ต่ำลงหน่อยแล้วแต่ถ้าจะ
อืมจำเลย
up เป็น V 240 นั่นคือยางซิ่งอะไรอย่างนี้พวกนี้ก็ดูการรับ load นะฮะมันมี load ปกติกับ extra load อะไรยังไงพวกนี้มันมีตัวเทียบตัวอะไรอยู่ก็เอาให้ไม่ด้อยไปกว่าของเดิมนะฮะถ้าจะเปลี่ยนต้อง up ให้ได้มากกว่าของเดิมแต่ up บางทียางต้องดูด้วยนะฮะไม่ใช่ยางปกติสมมติขอบ18ไปหาขอบ20 มาใส่รถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ที่มีStability
ครับ
Traction Control เนี่ยถ้าขอบมันสมมติมีเหตุต้องเอายางอะไรมาใส่มันเกิดปัญหาไม่เท่ากันมีการฟ้องไฟโชว์นะ
ใช่
ไฟพวก ABS ไฟพวกระบบควบคุมการบางทีรถมัน sense ว่ามันไม่เท่าหรืออะไรยังไงผมเคยเห็นเคสอย่างนี้กำลังจะสื่อว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้จะไซส์เท่าเดิมถ้าจะไม่เท่าเดิมเนี่ยให้มันไปด้วยกันทั้งหมดไม่ใช่คู่หน้าก็ไซส์หนึ่งคู่หลังก็ไซส์หนึ่ง
ใช่ ครับ
มันจะมีปัญหาแต่ถ้าหน้ากับหลังเท่ากันเนี่ยแต่ว่าอะไหล่ไม่เท่ากันถ้าเกิดปัญหาต้องเอาอะไหล่มาใส่เวลาฉุกเฉินก็เดี๋ยวก็รวนมันขึ้นฟ้องโค้ดอะไรทั้งช่วงล่างอะไรอีกอันนี้เราสู่กันฟังเฉยๆนะฮะไม่ใช่ซีเรียสเลยเราลองไปพิจารณาดูแค่จะบอกว่าเปลี่ยนก็พยายามให้อยู่ ในขอบเดิมอะแต่ยกเว้นอยากจะรอก็
ครับ
up ถ้า up ก็ up หมดอย่า up คู่หน้าทีหลังทีอะไรเงี้ยให้ขนาดต่างกันจะมีปัญหานะครับส่วนเรื่องยางอะไรก็เป็นเรื่องนึงใช่อะไรอย่างงี้ทีนี้จะรักใครชอบใครจะ
จะไม่จบ ครับ
HT จะ AT ลองพิจารณาลองตองดูแล้วจะใช้ยี่ห้ออะไรผมก็
ครับ
มันแล้วแต่ท่านชอบนะเรื่องนี้เถียงไม่จบมันจะมาแม้ว่าทำไมต้องโตโยต้าทำไมไม่อีซูซุทำไมไม่มิตซูทำไมไม่นิสสันก็ทะเลาะกันตายนะครับนะ
อ่าประมาณนั้น ต้องประสบการณ์ส่วนตัว
คือต้องลองใช้เองอย่างผมก็ยังลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะเวลาให้ความเห็นเนี่ยมันจะตอบได้เพราะว่าคุณใช้จริง
อ่ามัน ใช่จริง
มิกกี้ทอมสันผมชอบทุกอย่างเลยแต่อย่างที่บอกผมใช้ก็ค่อนข้างหนักในเรื่องความเร็วสูงกับซัดโค้งเกิน 50,000 โลมาแล้วผมว่ามันก็ drop ลงเยอะแต่ถามว่าใช้ได้อีกได้ไหมผมเชื่อว่าใช้ได้อีกเป็นหมื่นนะครับนะตรงนี้มันแต่ละคน
ครับ
threshold thresh คือกระแดะนิดนึง th
อืม
threshold ของแต่ละคนไม่เหมือน threshold ก็หมายความว่าความอดทนได้นะคือถ้าบางคนก็อาจจะได้อีกนิด
เออเออนิดนึงเออ
ถ้าท่านขี่ไม่คุณเค้นไม่รุนแรงมากมันได้ต่ออีกพอสมควรเลยแต่ถ้าท่านเค้นตลอดนี่2ปี
ใช่
50,000 โลคือตัวเลขกลมๆนะครับไม่ได้หมายความว่าเกิน2ปีหรือเกิน 50,000 โลขี่ไม่ได้ขับไม่ได้ไม่ใช่แต่ท่านที่ขับทุกวันพึงสังวรว่า สมรรถนะมันเนี่ยจะเริ่ม drop ไปถ้าไม่ได้เค้นจะไม่รู้
อืม
ถ้าไม่เจอทางเปียกแล้วบังเอิญเข้าด้วยความเร็วสูงบังเอิญต้องเบรกกระทันหันถนนลื่นหรือบังเอิญเข้าโค้งมากไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่จิกแล้วไม่เกาะแล้วหรือต้องอะไรยังไงเวลาที่ต้องเค้นปั๊บเนี่ย ยางใหม่เนี่ยมันได้เปรียบยางเก่าแต่ถ้าท่านไม่เค้นท่านจะใช้เป็นแสนโลก็เรื่องของท่าน
อืม ได้เปรียบ ครับ
แต่ลายงานเล็บจิบแก้มยางเล็บจิกดอกยางไม่ลงแล้วคือใช้จนกว่าเส้นลวดจะโผล่บางคนก็เอาอย่างนั้นจริงๆงั้นก็ไม่ว่ากันก็เรื่องของท่านแต่ว่าเกิดเหตุท่านอย่าบินไปหาคนอื่นนะพาเขาซวยอีกท่านจะเป็นอะไรก็เป็นของท่านเองนะเรื่องก็เรื่องของท่านนะครับนะแต่ว่าที่ท่านเห็นเมื่อเราตามข่าวนะขี่จนระเบิดระเบิดเสร็จทำไงบินสิฮะเหมือนท่านเห็นไหมคลิป
ระเบิดคาเท้า ให้บินของเองอ่า
TikTok หรืออะไรว่าเครื่องบินจอดนานอ่ะเวลามัน take off มันก็เลยมา กระเด้าไปกระเด้ามาเป็นนกแซวกันว่าไอ้นี่ก็เหมือนกันว่าถ้าพัวขึ้นถ้าพัวล้อหลังไม่เท่าไหร่ถ้าพัวล้อหน้าเนี่ยเอาเป็นไงตึบตับตึบตับตึบตับพร้อมที่จะบินพร้อมที่จะลงอะไรต่อมีอะไรไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นก็ยางนะครับมันตรวจสอบสภาพลมยางที่เหมาะสมนะฮะมันสลับยางเพื่อให้มันสึกเท่าๆกันมันตรวจเช็คอะไรต่อไม่อะไรตั้งสูงเพื่อให้มันสึกไปเท่าๆกันหรืออะไรยังไงเนี่ย
ตัวใครตัวมัน อืม สลับยาง ครับ
ก็เป็นอะไรที่ท่านต้องตรวจสอบเองทุกครั้งผมเองในเวลาขับรถนะฮะมองยางสี่ล้อก่อน ข้างไหนมันเป็ด เป็ดก็คือดูมันป้อน
เป็น
เข้าใจอยู่บอกเขาว่าเป็ดมองก่อนด้วยสายตาถ้าท่านมี
อ่า อ่า
TPMS Tire Pressure Monitoring System ก็ยิ่งดี
เอ จำเป็นแล้วเดี๋ยวนี้อ่า
จำเป็นแล้วรุ่นนี้ต้องมีจาก internal จาก external อีกประเด็นแต่หมายความว่า เตือนก่อนวายวอดนี่ขับอยู่แล้วมันพัวขึ้นมาเนี่ยมันไม่เป็นไรก็ดีแต่ถ้ามันข้ามกระเด็นกระดอนไปหาใครอะไรไงมันก็เหมือนกับเราเอาความเสี่ยงตรงนี้ไปกระจายให้คนอื่นบนท้องถนนด้วยมันก็ไม่ดียางสำคัญนะครับเพราะมันวิ่งสัมผัสถนนไปตลอด
อืมช่วยได้เยอะ ใช่ สัมผัส
แค่บอกเฉยๆว่ามันตรวจสอบ2ปี 50,000 โลคือตัวเลขเบื้องต้นจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเงินถุงเงินถังจะน้อยกว่านั้นก็ได้เคยคุยกันกับพี่ที่ทำร้านช่วงล่างก็บอกบางคนที่ซีเรียสเปลี่ยนทุกปีด้วยซ้ำถ้ามีกระตังก็เปลี่ยนนะครับผมเสนอแค่ว่าเลขกลมๆง่ายๆ2ปี 50,000 โลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับการใช้งานและสภาพต่างๆนะครับพอได้ไอเดียเนาะพี่แว่นจะเสริมอะไรไหมฮะ
ใช่ อย่างประสบการณ์บางคนที่เขาวิ่งในแม่ฮ่องสอนวิ่งอะไรประจำเนี่ยเขาบอกแค่20,000โลปีหนึ่งก็หรูแล้วพี่อะไรประมาณนี้ครับวันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลเป็นคลิปสั้นๆที่มานั่งพูดคุยกันน่าจะแทบครบนะครับว่าเลือกให้ตอบโจทย์ตัวเองนะตัวเองใช้บนถนนส่วนใหญ่คืออะไร2ก็คือคุณภาพด้วยว่าลักษณะ treadwear ลักษณะเนื้อยางเป็นปั้นเป็นอะไรท่านก็ดูเอาละกันใช่ครับ
คือเอาตรง
แล้วก็ไปรวมไปถึงการดูแลรักษา
ๆบาง
อะไรวะครบๆอ่ะ
คนเคยได้ยินมานะเขาบอกยาง AT รีดน้ำดีกว่า HT จริงไหม
อืม อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจแล้วแต่ของแล้วกันนะ
จริงๆถ้าความเห็นผมนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยรีดยางบนถนนลาดยางหรือคอนกรีต on road เนี่ย HT มันยังได้เปรียบกว่าแต่บางคนก็บอก AT ที่ดอกร่องมันห่างดอกมันหยาบนี่น่าจะรีดดีกว่าถ้าไปดูในแบบทดสอบหรือตัวอธิบายคุณสมบัติของยางไม่มีอันไหนที่บอกว่า
อืม
wet handling
อืม
ของ AT จะเหนือ HT นะยังไง
ครับ
HT เหนือกว่าแต่ถ้าเป็นความรู้สึกหรืออะไรยังไงผมก็ไม่เคยไปทดสอบผมแค่จะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเน้นทางลาดยางเนี่ยยังไงก็ต้องไฮเวย์แต่ถ้าจะมีลุยบ้างหรือคิดว่าจะได้ลงทางดินบ้าง
อืม
AT อุ่นใจกว่าแต่พึงสังวรว่า AT มันไม่สุดสักด้าน ส่วนถ้าชีวิตคือโคตรลุยอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ออกมาสัมผัสทางลาดยางแล้วเนี่ยเต็มๆไปเลยฮะ mud terrain นะครับนะ
มัดเลย ใช่ ไม่สัมผัสลานจอดรถห้างก็เล่นมัดไปเลย
ทีนี้เรื่องรีดน้ำไม่รีดน้ำอะไรยังไงหลายอย่างบางที
ครับ
AT ดีๆเนี่ย อาจจะไม่ด้อยกว่า HT เท่าไหร่ด้วยซ้ำบนทาง on-road ยกเว้นที่ความเร็วสูงแต่ทั้งนั้นทั้งนั้นพวกนี้มันเสี่ยงมันมีเส้นมากับคำว่ามโนอยู่เพราะว่ากำลังจะสื่อว่าใช้ให้ถูกกับ
<laughs> เอาประสบการณ์ส่วนตัว อ่า
ลักษณะยางแล้วก็ไม่ประมาทดีกว่านะครับนะเพราะว่า AT อย่างที่บอก AT ค่อนมาทาง HT แบบดอกละเอียดที่ดีๆเนี่ยอาจจะไม่แพ้ HT ในหลายๆด้านด้วยซ้ำ
ใช่
แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าไปซัดความเร็วสูงซัดโค้งหนักรีดน้ำหนักยังไงก็ต้องเป็น HT แต่ HT ตัวลงทางดินปั๊บ นะฮะปล่อย
เรียบร้อย
AT นำเหอะฮะ
อ่า
มันอย่าไปฝืนนะฮะเรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืน
นี
It's okay to not be okay นะ
่ นี
พี่คิมซูฮยอนบอกนะครับนะผมไม่ได้บอกอีกนิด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 ถามพี่แว่นเพิ่งได้เป็นสาย
่ อ่า โอเค ตามนั้นเอา
HT มาตลอด
ครับ
เพิ่งได้ AT แก่จากผมไป AT แก่คือ2ปีกว่า 50,000 กว่าโลท่านช่วยบอก
เออ ครับ
first impression หรือความรู้สึกเบื้องแรกสิครับ
ก็ ความรู้สึกอะนะครับบาง ความนุ่มนวลความอะไรต่างๆจากที่รู้สึกมาตลอดว่าเอ้ย
ว่า AT มันจะต้อง
ใช่มันจะต้องรู้สึกเฮ้ยมันต้องแข็ง
แข็งต้องหยาบต้องไม่นุ่มนวลต้องอะไรเป็นไงเป็นไง
ต้องหยาบนู่นนี่นั่นนะครับแต่พอเอาเข้าจริงเฮ้ยมานั่งจริง ATDD อะนะมันก็นุ่มนวลได้แล้วก็อะไรต่างแต่ว่าข้อที่มันต่างเลยก็คือเสียงก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นแต่เฮ้ยความนุ่มนวลนี่งงเหมือนกัน
การยึดเกาะ
นะครับการที่ความเร็ววิ่งตรงๆนี่ไม่
การเข้าโค้งงงไหม
ก็งงก็เออ
เป็น AT แก่ด้วยนะ
มันแทบใช่แล้วมันก็แทบแยกกันไม่ออกเลยด้วยซ้ำ
กำลังจะสื่อว่าไม่ใช่อวยนะครับแต่จากที่ผมเคยใช้ทั้ง
อ่า ครับ
HT AT AT ดีๆเนี่ยซึ่งแน่นอนมันไม่ถูก
ครับ
บางอย่างไม่ด้อยกว่า HT
ใช
ใช้คำว่าบางอย่างจะบอกว่าทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้ไม่งั้นก็ไม่ต้องมียาง
่
AT
ใช
แต่เพียงจะสื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันยังคงอยู่ที่
่
quality ของแบรนด์นั้นๆด้วยซึ่ง
อืม
บอกไปมันก็เหมือนอวยเหมือนมโนท่านต้องไปลองเองนะครับนะแต่อย่างที่บอกราคาถูกๆถามว่าดีไหมดีก็คงจะพอมีแต่บางดีของทีบางทีของดีมันก็ไม่ถูกพวกนี้ก็แล้วแต่งบประมาณท่านลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับนะ
ครับ ครับ สำหรับผมคือของถูกไม่ดี
<laughs> กำลังจะสื่อว่าบางอย่างที่มันแพงแล้วคนซื้อกันบางทีมันก็มีที่มาเอาตัวอย่างอย่าง
ครับ อ่า
AT ตัวหนึ่งที่คนชอบเหลือเกินมันหล่อสุดๆกับมี
ครับ อืม
AT ที่หน้ายางคล้ายๆกันดอกยางคล้ายๆกันแก้มคล้ายๆใช้ได้แค่คำว่าคล้ายแต่มันก็ไม่เหมือนหมดแต่เป็นไงฮะลงข้างทางกันระเบิดระเบ้อเวลาฝนแรก
ครับ เยอะแยะ ใช่
มันก็ไม่ได้บอกว่าไปโทษยางอย่างเดียวสำคัญสุดคือคนขับที่เป็นผู้ควบคุมยานพาหนะและยางแต่กำลังจะสื่อว่าถ้าท่านตัดทุกปัจจัยออกแล้วเอาแค่ยางเนี่ยมีความต่างแน่นอนบางทีดอกที่มันเหมือนกันเนี่ยแก้มที่มันคล้ายกันแต่
อ่า ครับ
compound
อืม
หรือที่มาของเทคโนโลยีในการสร้างไม่เหมือนกันเนี่ย performance มันก็ต่างท่านจะเลือกเอาที่ดูน่าเชื่อถือนะฮะดูมีคนรีวิวอะไรไปลองขับลองอะไรถูกจริตท่านไหมอะไรไงพวกนี้อยากให้ศึกษาหาข้อมูลนิดนึงมันไม่ใช่ว่าใส่อะไรก็ได้บางคนหมดเงินไปกับล้อแม็กเยอะ
ใช่ใช่ไม่เหมือนกัน ครับ ใช่ ครับ
เอายางอะไรฮะเอายางอะไรก็ไม่รู้ยาง
<laughs>
no name
นางโนเนมมาใส่
ถามว่าเอาแล้วมันใช้ได้ไหมถ้าท่านขี่แค่60ดีเลียๆไปไม่เกิน80หรือขี่แค่ในเมืองผมว่ามันไม่ต่าง
เออ อ่า ไม่มีปัญหา
ถ้าท่านต้องซัดไปร้อยวิ่งไฮเวย์ข้ามจังหวัดประจำหรือไปลุยบ้างหรือใช้การใช้ที่เรียกว่าเค้นเนี่ย
ใช่ใช่ เข็นขึ้นดอยหนักๆใช่
ทีนี้แหละของถูกของแพงมันจะสำแดงออกมาให้ท่านเห็นว่าอ๋อนี่มันถึงแพง
มันจะแยก ใช่
อ๋อนี่มันเลยขายแค่นี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้คือเล่าในแง่ user นะฮะไม่ได้ให้จะไปดราม่าอะไรแต่ว่าจากที่เคยใช้อ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ
หลักการง่ายๆครับ ของถูกไม่ดีแต่ไม่ใช่ว่าของแพงทุกอันจะดี
เอาง่ายๆแล้วทำไมคือมันอันนี้มันคล้ายน้ำมันเครื่องอันนี้แลกเปลี่ยนเฉยๆนะเหมือนกับเปลี่ยนถ่ายตอนแรกๆน้ำมันเครื่องดีหมดเลยวิ่งลื่นลื่น
<laughs> ต้องเลือก อืม อืมอืม
แต่ของดีมันจะไปบอกตอนที่ใกล้จะเปลี่ยนระยะต่อไปวิ่งสัก5
ใช
6 7 8 พัน 9,000 โลไอ้นี่ยังโอเคไอ้อันนึงเริ่มไม่ดีละ
่ จะเริ่มเห็นชัด มีกลิ่นแล้ว
เสียงเครื่องเริ่มเคกเริ่มอะไรยางฉันใดก็ฉันนั้นช่วงหมื่นโลแรกอาจจะไม่ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญแต่ยางดีๆเนี่ยเขาวิ่ง3
ครับ อืม
4 5 หมื่นโลเนี่ย
ชิวๆเลย
มันยังเอ้ยมัน
ใช่
ด้อยลงแน่นอนเพราะของมันต้องมี drop ลงมันไม่มีอะไรเป็นอมตะ
อ่าใช่
drop ลงหมายความว่าสมรรถนะแต่มันยังโอเคกับบางอันเนี่ยเกินหมื่นเกิน20,000มาแล้วครับ
อืม
ทั้งเสียงทั้งเบรกเริ่มไหลทั้งเสียงหอนเสียงดังทั้งอะไรแบบหอนยังไงเนอะซับ
อ่า บู๊
เราไปถึงพูดเตยอีกแล้วนะฮะพูดเตยด่านช้าง
<laughs> เอาละ เอาเนาะ
โอเคเนาะพอได้ไอเดีย
ไปมาจะ 20 นาทีก็จะพูดสั้นๆอ่า
โทษพอคุยแล้วก็ไหลตลอดขออภัยด้วยมันก็
นะครับ พอจะได้ไอเดียนะครับแล้วก็ลอง ไปถามตัวเองนะครับว่าการใช้งานของเรายังไงจะได้ตอบโจทย์ได้นอกจากตอบโจทย์ในเรื่องลักษณะการใช้งานแล้วนะครับ เลือกคุณภาพด้วยนะครับคุณภาพเสร็จก็เรื่องการดูแลรักษาด้วยลมยางสลับล้อถ่วงล้อหมอเป้ก็ได้พูดให้พวกเราฟังหมดแล้วเนาะน่าจะได้ไอเดียนะครับ
ลมยางนี่มันตัวเช็คเนาะสำคัญนะครับนะเพราะว่า
ประมาณนั้น ครับ มี TPMS นะครับยิ่งดีเลย
คือแบบว่าแล้วก็ชอบถามเติมเท่าไหร่เหมาะสมข้างประตูคนขับฮะ
อ่า อ่า
บอกหมดแล้วคู่มือก็บอกแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะออกนอกกรอบอย่างนั้นไม่ได้ท่านต้องหาที่ถูกจริตเหมาะกับท่านนะมันบวกลบได้มันมีมาจิ้นมีขอบเขตของมันแต่หมายความว่าเทียบเคียงมาตรฐานมันอยู่ที่รถท่านแล้วเพราะแต่ละรุ่นก็ไม่เท่ากันเขาก็คำนวณมาให้ท่านแล้วนะครับ
ง่ายสุดละ ที่เหลือก็ประสบการณ์ อ่า ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ตรงนั้น ใช่ โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ